อ่ะวิ่งเป็นไงบ้างอ่ะยัง
เออยังบ้าก่อนบ้าบอ
นอน
<laughs> บางทีก็วิ่งเลย
เออ
อ่า
อ่ะอ่ะละครเรื่องนี้ก่อนกรงดอกสร้อย
ครับ
อืม
กรงดอกสร้อยก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ทุกคนจะได้เห็นในมุมที่แบบว่าบางทีไม่เคยเห็นได้เห็นในได้เห็นในละครเรื่องนี้แน่นอน
อืม เออเออ อืม
อืม
ตอนรับอะรับเพราะว่าความใหม่แบบนี้เลยป่ะหรือว่ายังไง
ด้วยครับแล้วก็ความเป็นพี่เมย์คือว่าโหเชื่อเชื่อใจได้อยู่แล้วแล้วก็ละครออกมาดีแน่นอนครับผม
อืม อืม อืมแต่ก่อนก่อนที่จะรับเรารู้ว่าพี่เมย์เขามาสายแซบอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเรารู้ป่ะรู้อยู่แล้ว
โอ้ยรู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วคือผมดูละครพี่เมย์อยู่ก็คือแต่ละฉากแต่ละซีนทุกๆอย่างคือละเอียดแล้วก็
เออ เออ อืม อืม
มีความแบบ ความแซ่บในตัวคือต้องใช้คำว่าแซ่บจริงสำหรับพี่เมย์อ่ะ
เออ เออ
คืออาจจะอาจจะฟังคนอื่นพูดว่าเฮ้ยแซ่บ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 ยังไงแต่คือต้องไปดูจริงๆว่าความแซ่บของพี่เมย์เนี่ย
เออเออเออ อืม
ที่เป็นผู้จัดแล้วก็
อืม
มาคุมการผลิตละครนี้จะเป็นยังไง
อืมแสดงว่าอยากเล่นแนวแซบมานานแล้ว
อ่า ก็ด้วยครับผม <laughs> เพราะว่าละครคือก่อนหน้านี้ก็จะมีละครที่แบบอาจจะแบบแซบแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แบบพีคมากแต่อันนี้คือมีทั้งแซบมีทั้งดราม่าคือเข้มข้นมากๆครับผม
อืมอ่ะอย่างที่บอกว่ามันมีความแบบว่าไม่ไม่เคยเห็นคนที่ไหนมาก่อนเลยอย่างอะไรบ้างนอกจากความแซ่บ
อย่างเช่นความดราม่าก็อาจจะได้เห็นในมุมแบบใหม่ๆด้วยแล้วก็
อ่า
เอ่อที่สำคัญคือ <laughs> ฉากเลิฟซีนฉากเลิฟซีนที่ค่อนข้างที่จะเอ่อ เอาเรื่องพอสมควรสำหรับละครเรื่องนี้ครับผมแต่ก็เป็นอะไรที่เขียนมาสมเหตุสมผลแล้วก็เป็นเป็นมีความเป็นมนุษย์จริงๆที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วปกติไม่เคยเล่นแรงขนาดนี้มาก่อนหรือว่าแบบเยอะขนาดนี้มาก่อนปะ
ใช่ครับ <laughs> ต้องบอกว่าเรื่องนี้เรื่องแรกเลยครับผมที่ขนาดนี้ครับ
เออ เออเป็นยังไงบ้างแบบว่าเขาเล่นเตรียมตัวเตรียมใจอะไรยังไงบ้างตอนที่แบบเข้าไปอะไรเงี้ย
อ่าตั้งแต่อ่านบทแล้วเราก็เห็นแล้วโอ้โหขนาดนี้เลยเหรออยากอ่านเรื่อยๆนะเพราะว่าบทจะค่อยๆทยอยมาใช่ไหมแล้วพอเราได้อ่านไปเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยพี่เมย์ก็บอกว่าเล่นไปเลยตามตาม
เออ
feel ของตัวละครคือไม่ต้องสนใจอะไรเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาหาหาทางให้แบบทำให้ออกมามันมันมันดีได้อะไรเงี้ยครับ
อืมไม่เกรงไม่อะไร
ไม่ได้เกรงอะไรเลยเพราะพี่เมย์แบบช่วยคือไปกองตลอดเจอพี่เมย์ตลอดครับผม
อืมรู้สึกว่าแบบเชื่อใจพี่เมย์มากเลยแบบ
อืม ใช่ใช่ใช่ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดก็คือ
เออ
อะไรที่ไม่ได้อะไรที่ไม่ได้ก็คือเราสามารถที่จะแชร์ได้เลยว่าแบบพี่เมย์ครับผมอยากได้แบบนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมสามารถบอกเขาได้เลย
ได้เลยใช่
แล้วอย่างนี้กับตูนกับยดาเราจะเจอใครมากกว่ากันปะ
ครับ อู้พอๆกันนะ
โอ้
ถึงเขาจะเป็นพี่น้องกันนะแต่คือรู้สึกว่าพอๆกันนะ
เออ เออ
แล้วก็จากเขาแซบอีก <laughs> ก็
เออ
ทั้งสองคนเลยครับผมก็เป็นอะไรที่ อ่านะฮะต้องไปดูเอาเอง
เออ เออ
ไม่อยาก spoil ฮะ
เออถ้าให้นิยามเขาเป็นพระเอกแบบไหนดีกว่าแบบเป็นพระเอกสาย
ครับ
bad หรือพระเอกสายแบบยังไงเรื่องนี้ของเราเอง
พระเอกคลั่งรักครับผม
คลั่งรักโอ้
รักเดียวใจเดียว
เออ
อืม
เออตรงกับตัวเองไหมคะความคลั่งรักเออ
ตรงสิครับตรงแน่นอน <laughs> แต่ไม่แต่ก็แต่ก็ไม่ขนาดละครอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่าใช่
เออ อืมครึ่งหนึ่ง
อ่ะครึ่งหนึ่งก็ยังดีอ่ะ <laughs> ครับ
อ่ะ เออ <laughs> เขาคลั่งรักยังไงบ้างเราถึงตัวละครนี้หน่อย
อ่า คือเส้นเรื่องเอ่อเส้นความรักของของตัวภาคกับสร้อยอินทนิลก็คือเหมือนเป็นรักแรกพบนะครับแล้วก็เขาก็จะรักแบบเนี้ยคอยคือไม่ใช่รักแบบรักที่จะหวังครอบครองอย่างเดียวก็คือรักที่จะคอย support คอยช่วยเหลือไปเรื่อยๆก็คือรักมาตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมโอ้ยพระเอกเรื่องนี้เขาสายซับเนาะมีคุณวิทย์ก็หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ซับมันคนละแบบ
อ่า
แล้วเวลาเจอกันก็คือ ต่างคนต่าง support มันก็ต้องมีประกายไฟขึ้นมาเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องมีการปะทะกัน
เออ เออ อืม
เพื่อที่จะเฮ้ยคนนี้จะ support เรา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 ต้อง support สิอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเออ เป็นสองหนุ่มแบบว่าแข่งขันกันเลยในกอง
ใช่แข่งขันกัน support ครับผมทำให้นางเอกของเรานี่สวยมากเลยครับผม
เออ <laughs> อ่ะแล้วเราเราคิดว่าอะไรที่เราแบบชนะชนะใจอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ด้วยความที่เอ่ออาจจะเป็น เรามาก่อนหรือเปล่าเอ
อ่ามีแต้มต่อมีแต้มต่อ
อหรือหรือหรือยังไงใช่เรามาก่อนเรา
เออ ไม่หรือหรือเพราะเขามีใจให้เราเราก็เลยมีแต้มต่อไหม
ได้พบ คือดูก็รู้อยู่แล้วอะ ว่าเขามีใจแต่ด้วย
เออ
เงื่อนไขต่างๆที่เกิดขึ้นมันทำให้แบบว่าอาจจะ ไม่ได้เป็นไปตามที่ที่ที่หวังไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเอออ่ะแล้วครั้งนี้เจอยาดาครั้งแรกใช่ไหม
อืม ใช่คือเราก็ติดตามผลงานก่อนหน้านี้ของยดามาเราก็ดูว่าหุ้ยน้องเล่นเก่งมากอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะทำการบ้านเพื่อที่จะแบบมามาประชันกับน้องอะไรเงี้ยพอเข้าฉากจริงคือน้องแบบโหเก่งจริงๆแล้วก็
อืมเป็นไงบ้าง อืม อืม
รับส่งอารมณ์กันดีทำให้แบบว่าแต่ละซีนที่ออกไปก็คืออย่างซีนดราม่าซีนอะไรเงี้ย
เออ
คือมันสนุกในการเล่นแล้วก็ทำให้แบบออกมาดีครับ
มันเจอกันครั้งแรกมันแบบละลายพฤติกรรมอะไรกันได้เลยปะ
ตอนแรกอะยังแต่พอไปสักพักหนึ่งเริ่มแบบอยู่ในกองเริ่มแบบคุ้นเคยกันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มแบบสบายแล้วเริ่มแบบรู้สึกว่าพฤติกรรมก็คือแบบ
อย่าง เออ อ่า
ละลายไปเรียบร้อยแล้วอะไร
เมาเมาเขาหน่อยเขาเป็นยังไงเพราะ
ชอบ
ปกติเขาจะแบบว่า
ชอบนอน
อ๋ออ๋อ
มากองตอนเช้าคือออกมาแบบอืมแล้วก็นอนหลับตลอดแต่เวลาเข้าฉากคือหูตาสว่างเลย
เออ เออพลิกบทบาทได้ทันที
อืมใช่ ใช่ครับ
เออ
เก่งมาก
เออแต่พอเรื่องนี้เล่นพีเรียดอีกครั้งเราก็เหมาะกับละครพีเรียดเหมือนกันเนาะ
ๆจริงเหรอครับ
แนวแนวเนี้ยเออ
หลังหลังหลังๆมากกว่าที่แบบว่ารับพีเรียดเยอะอะไรเงี้ยอืมก็จะได้เห็นพลในพีเรียดไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ
เออเออหลังๆเออ โอ้สักพักคือยาวต่อต่อเนื่องเลยป่ะ
สักพักเลย ใช่ครับใช่ใช่ อืม
เดี๋ยวคือท่านเจ้าพ่อพีเรียดอย่างนี้หรอ
ขึ้นแท่นเฉพาะพีเรียดไหม <laughs> ไม่หรอกก็พยายามที่จะแบบ เออเขาเรียกว่าได้เห็นมุมใหม่ๆของพลละกันที่แบบไม่ใช่ในยุคปัจจุบันก็จะได้เห็นมุมพลในยุคพีเรียดว่าแบบจะเป็นยังไงจะถ่ายทอดออกมายังไงมากกว่า
อ่านะอ่านอกจากเป็นนักแสดงเป็นนักวิ่งด้วยช่วงนี้เห็นแบบในไอจีคือลงรูปวิ่งออกกำลังกายตลอด
ครับ ครับก็ปิดกล้องไปครับก็ว่างๆก็ตอนที่ถ่ายละครอยู่เงี้ยก็แบบบ่นๆเงี้ยบอกเมื่อไหร่จะมีเวลา
เออเออ อืม
พอมีเวลาก็ไม่
ใช่
ก็นั่นแหละฮะ
เออ
<laughs> ตามที่เห็นเลยครับ
เออเป็นไงก็คือเราก็เป็นสายสปอร์ตอะไรอยู่แล้วอย่างงี้ปะ
<laughs> ครับ คือ เราชอบออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่ คือการออกกำลังกายมันเป็นการเหมือนการพักผ่อนของพลด้วยในเรื่องของจิตใจเรื่องของอะไรต่างๆคือมันการแบบ ละลายสิ่งที่อยู่ในหัวที่อะไรสมมติเราเครียดอะไรอยู่เงี้ยเราไปออกกำลังกายคือมันจะ delete ออกไปเลยมันจะรู้สึกว่าช่วงเวลานะตอนที่เราออกกำลังกายอยู่คือเป็นอะไรที่ แบบสบายรู้สึกโล่ง
อืมไม่ได้แบบว่าเพื่อแบบว่าเพื่อแบบฟิตร่างกายหรืออะไรอย่างเดียวใช่ไหม
ฟิตมันก็ผลพลอยได้ครับแต่
เออ
หลักๆคือแบบรู้สึกว่ามันสบายผ่อนคลายสมองดีอะไร
อืมมันมีแบบว่าเขาเรียกว่าอย่างอย่างหุ่นอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยยังมีแบบที่จะอยากได้แบบว่าแบบไหนอะไรอย่างงี้ไหม
ครับ อืมมันก็มีแบบว่า maintain ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเพิ่มนู่นนี่นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบว่าจะเพิ่มให้มันใหญ่เป็นใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือโอเคแล้ว
ครับผมก็ประมาณประมาณประมาณนี้ครับ
ก็นอกนอกนั้นคือเหมือนเป็นการพักผ่อนมากกว่า
ใช่ครับผ่อนเบาสมองพี่ลองดูดิ
ก็ตัวคนเนี้ยจะแบบก็เหรอ
เออได้ลองดูดิ
ต้องลองใช่ไหม
อาจจะเครียดไม่เครียดหรอกแต่พอออกไปเรื่อยเดี๋ยวก็ผ่อนคลายเองของผมเองอะ
ถ้าผ่านช่วงแรกไปได้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ช่วงแรกช่วงแรกก็เหนื่อย <laughs> ครับ
จ้าโอเคนะ อืม
ครับ ครับผม อ่า พูดได้พอพอพูดได้ก็
พอพูดได้
ก็เป็นพีเรียดเหมือนกันอันนี้พีเรียดลึกลงมาอีก
เออ เออ
อยู่ในโอ้ปีอะไรอะสองสองสามอะไรสักอย่างเนี่ยประมาณเนี้ยก็ลึกลงไปอีกก็ค่อนข้างก็ต้องทำการบ้านหนักขึ้นในเรื่องของเอ่อการพูดคำจาต่างๆที่มันมันต้องเป๊ะตามตามตามบทตาม dialogue ตอนนี้ก็คือเอ่ออยู่ในขั้นตอนของการเวิร์กช็อปแล้วก็ทำการบ้านอยู่ครับ
เจอกับโบเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมเขาแบบว่าความฮอตนะช่วงนี้
อืมก็ สนุกแน่นอนอะเอางี้ดีกว่าได้ได้เห็นเคมีใหม่ๆแน่นอนครับผม
อ่า โอเคค่ะ
ครับผมครับ